สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือช่อง นีโอ Story นะครับ วันนี้เราจะมาตัดหญ้าตามขอบต่างๆนะที่มันยาวๆนะครับ นี่นะครับ แดดมันร้อนนะครับ เราเลยต้องใส่หมวกนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตัดกันเลย หญ้าในบ้านหลังนี้ที่สร้างพังแล้ว เราเริ่มตัดกันเลย ตัดวัชพืช ตั้งกล้องดีกว่านะ จะบอกให้นะ ไม่แนะนำให้ตัดเองจ้างเขามาตัดดีแล้วนะ อันนี้คือที่ถ่ายเนี่ยเราไม่มีคลิปที่จะตัดเลยนะครับ คลิปที่จะตัดนี่คือน้อยมาก ตั้งได้ไหมเนี่ยจะตั้งได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้ด้วยป่ะ ไม่ได้ ไม่ได้คลิปไม่ต้องทำละจบละ ถือกล้องดิ ตัดกัน เดี๋ยวเราเริ่มจากในบ้านของนีโอก่อนนะครับ กล้องทำไมกล้องมันไม่ชัดเลย ถ้ากล้องไม่ชัดก็ต้อง ขออภัยด้วยนะ ตัดกันเลย แต่เราไม่ต้องกวาดเนาะเพราะว่าเราก็จะไม่รู้นะว่า หญ้าพวกเศษต้นหญ้ามันอยู่ทางไหน กรรไกรนี่ต้องระวังนะอันนี้ ชำนาญนะชำนาญ ใช้ทุกวันนะกรรไกรเนี่ย แบบไหนก็ได้ไม่ต้องเล็มสวยนะ เล็มให้มันสั้นก็พอแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราตัดตรงนี้กันต่อตรงนี้ยาว เป็นรากเป็นกอ จ้างเขาตัดดีกว่านะไม่แนะนำให้ตัดเอง <laughs> ไปตัดกัน ไม่มีคลิปจะตัดแล้วต้องถ่ายคลิปอะไรก็ได้อะ ไร้สาระก็ช่างมันไป แต่ที่แน่ๆคือไม่มีคลิปจะตัดแล้วนะครับ ตัดกันแดดร้อนแดดนะ แดดร้อนแดดร้อนแดดร้อน แดดร้อนแล้ว เดี๋ยวตอนเย็น มาตัดกันอีกทีครับ เดี๋ยวขออัพ คลิปตอนนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้คือแดดร้อนมากครับ ตัดไม่ได้นะครับ ไปเดี๋ยวไปตัดกันตอนเย็นเดี๋ยวอัพให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ไปละคลิปไม่มีจะตัดอะไรแล้ว ไป คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับไปละ สวัสดีครับ